สุดท้ายตัวเช็คซ่อมแอร์ SAMSUNG อีกตัวหนึ่งนะครับ เลือกเบรกเกอร์แล้ว SAMSUNG INVERTER รุ่นนี้นะ R A R หนึ่งแปด H V S S W W K X นะ I X K X จับกระแสขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ตั้ง ยี่สิบ แอมป์ รุ่นนี้แผงเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เห็นชัดหน่อย เห็นเป็นคราบน้ำยา น่าจะรั่วนะตัวนี้ ตัวแฟร์ก็ไม่มี ฝาปิดแฟร์ไม่มีนะครับ มาดูกันว่าคอมมันเดินได้ไหม ฐานก็ ศูนย์จุดหนึ่ง หนึ่งเก้า คอยเย็นทำงาน ดูด้วยบอร์ดพังด้วยหรือเปล่านะครับ ไฟบอร์ดนะครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์มานะครับ วัด เอฟ สอง กับ N อ่าเดี๋ยวมิเตอร์ช่างแมวนี่เอาให้แน่ไหม ฐานหลวมมั้ง สิบเก้าโวลต์เองนะครับ ไฟไม่มา เอฟ หนึ่ง เสียงไอ้ เอ็กแปนทำงานอยู่นะ เอฟ สอง สิบเก้าโวลต์ เอ ซี อ๋อทำงานแล้วพัดลม พัดลมหมุนนะครับ เสียงพัดลมหมุน น่าจะตัวนี้ อ่ะ หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า โอเค ตัวนี้น่าจะรั่วครับ โอเค สารให้ความเย็น อาร์ หนึ่ง สาม ซี เอ นะครับ หมื่นแปด บี ยู ตัวนี้ต้องแปลงแผง รั่วแน่นอนละ โอเค แล้วก็ดูฝามาด้วย ฝาปิดไอ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ ไม่มีนะครับ โอเค ตัวนี้รั่ว ซ่อมรั่วนะตัวนี้ โอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ ก็เปลี่ยนเป็นคอยทองแดงนะครับ ท่อทองแดงคีบอลูมิเนียม ไฟตรงเทียบนี่นะครับ เทียบกับสีน้ำตาลเนาะ จะได้สองร้อยยี่สิบนะครับ อ้าว มิเตอร์ช่างก็ อืม มิเตอร์ก็เริ่มรวนแล้วก็ on นะครับ สองร้อยสิบสี่นะครับ นี่นะ เทียบกับสีน้ำตาล เอฟ หนึ่ง สอง ขึ้น สองร้อยยี่สิบสี่ นะ หรือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ คือรั่วครับ ตัวที่แอร์รั่วข้างนอกนะครับ พี่เขาไปเปื่อยอย่างนี้เลยนะ ตัวนี้ก็ SAMSUNG นี่ มันติดชิด มันจะแกะยากอะเดีย บางที